เอาล่ะคุณผู้ชมฮะยินดีต้อนรับกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ฮะเรามาอยู่เกม Siege the Day เกมนี้เนี่ยจะทำให้เรานั้นต้องสร้างปราสาททำอาณาจักรของเราให้แข็งแกร่งและถล่มศัตรูให้ราบเป็นหน้ากองใช่มีแค่นั้นและชาวฮิทั้งหลายพร้อมกันหรือยังจะพร้อมแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะเอาล่ะก่อนอื่นเลยเรานั้นเนี่ยจะต้องไปทำการสร้างปราสาทของเราก่อนนะก่อนที่จะเริ่มสงครามในครั้งนี้ Hii Castle ใช่หลักการของการสร้างปราสาทนั้นไม่มีอะไรมากใช่สิ่งแรกที่เราควรจะมีก็คือ ประตูปราสาทถูกต้องใช่เราควรจะมีประตูถ้าไม่มีประตูนั้นเราก็จะไม่มีทางออกและทางเข้าจริงไหมเมื่อเรามีทางเข้าแล้วสิ่งที่เราต้องมีต่อไปก็คือป้อมปราการอันแข็งแกร่งที่จะตั้งรับศัตรูที่จะบุกเข้ามาและที่เหลือนั้นเราจะสร้างกำแพงขยายออกไป และบอกเลยว่าเพื่อความแข็งแกร่งอีกขั้นหนึ่งเรานั้นจะสร้างป้อมปราการซ่อนไว้ด้านหลังตรงนี้เผื่อว่าศัตรูนั้นโจมตีเข้ามาจะติดป้อมปราการด้านหน้าก่อนและด้านหลังของเรานั้นก็จะปลอดภัยเราจะได้วางอาวุธยุทโธปกรณ์ของเราได้เช่น catapult 2อันและอันนี้อีก1อันเป็น3เหมือนว่าเราจะวางได้แค่4อันเท่านั้นไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวเราสร้างป้อมปราการอีกอันนึงแล้วก็วางมันเข้าไปซะและบอกเลยว่าเท่านี้ทุกอย่างก็ไม่ใช่เรื่องยากจริงไหมนี่ฮะเราเนี่ยใช้ป้อมปราการสูงอันนี้นะฮะเพื่อที่เรานั้นเนี่ยจะสามารถเพิ่มระยะการยิงของ catapult ของเราได้ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะแต่น่าจะได้แหละแล้วก็เราสามารถวางนักธนูได้10ตัวใส่เข้าไปเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวนะทำไมนักธนูมันตัวใหญ่กว่า catapult อีกวะเนี่ยหรือว่านี่มันคือ catapult จิ๋ววะหรือว่านักธนูมันคือยักษ์วะเนี่ยฮะเอาเป็นว่าจะเป็นอะไรก็ช่างสิ่งต่อไปที่เราควรจะมีก็คือเรานั้นควรจะสร้างนะฮะปราสาทของเราให้เสร็จสักทีนะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไม่ได้ออกรบสงครามกันสักทีผมคิดว่าในช่วงแรกนะเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีปราสาทที่ยิ่งใหญ่อลังการไว้คุณผู้ชมฮะเพราะว่าดูจากแต้ม point ของเราเนี่ยมันวางได้ทั้งหมดเนี่ยแค่800แต้มเท่านั้นถ้าสมมุติเราเนี่ยสร้างใหญ่โตขึ้นไปเนี่ยมันก็ไม่มีอุปกรณ์ให้เรานั้นไปสู้รบอยู่ดีฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมีตอนนี้คือของที่จำเป็นเท่านั้นถูกต้องและสิ่งสำคัญต่อไปที่เราต้องมีก็คือ ค่ายทหารใช่เราควรจะมีค่ายทหารนะฮะเพราะว่าถ้าสมมติเรามีค่ายทหารเนี่ยเราก็จะสามารถส่งทหารเนี่ยออกไปทำการรบโจมตีปราสาทของศัตรูได้และสิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คืออัมมาเกดดอนฮะเจ้าสิ่งนี้เนี่ยจะทำให้เรานั้นสามารถร่ายอุกกาบาตลงไปบนฐานของศัตรูได้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีงามมากๆและสิ่งต่อไปอันนี้คือ storage building จะทำให้เรานั้นสามารถเก็บกระสุนได้ดีมากขึ้นอย่างนั้นเราสร้างไปเลยมีอะไรให้ข้าสร้างอีกไหมนี่อย่างนั้นเหรอ นี่เลยใส่นักธนูเข้าไปเขาบอกว่าเราใส่ได้10ตัวตอนนี้ไป6แล้วแต่ไม่มีที่ให้วางแล้ว Chilling Ammo อันนี้วางเข้าไปเจ้า Chilling Ammo อันนี้เนี่ยจะทำให้เรานั้นสามารถนะฮะเพิ่มระยะเวลา cooldown ของการยิงของศัตรูได้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีและ เดี๋ยวนะพวกนี้คืออะไรเนี่ยฮะของตกแต่งอย่างนั้นเหรอ จำเป็นไหมคือมันเพิ่มอะไรดีกว่าหรือว่าเราควรจะมีไว้แบบเป็นเพื่อความสวยงามสร้างขวัญกำลังใจให้แก่แบบว่า กองทัพของเราดี คือเต็นท์พวกนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์อะไรแต่ผมวางไว้ก่อนนะเอาละตอนนี้เรียกได้ว่าแต้มของเราเนี่ยอยู่ที่ 740/800 แล้วนะฮะแต่เดี๋ยวนะ เราสามารถเพิ่ม barrack อีกอันนึงได้ไหมเนี่ย35 อุ้ยวางได้เหรอตรงนี้เหรอ รออะไรอ่ะคุณผู้ชมฮะ เอาไป3ทับไปเลยไหมเพิ่มต้นไม้เข้าไปถามว่ามีประโยชน์อะไรไหมไม่รู้แต่วางไว้ก่อนเพื่อความสวยงามใช่เดี๋ยวแต้มเกินคือผมว่านะเว้ยบางทีของตกแต่งเนี่ยมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นแต่ไม่เป็นไรฮะตอนนี้เราใช้แต้มไปทั้งหมด800และเดี๋ยวเราจะ save ปราสาทของเราปุ๊บ เอาละเหมือนว่าจะมีให้เราเนี่ยเลือกทั้งหมด4โหมดด้วยกันนะฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งแคมเปญเนี่ยเป็นโหมดที่น่าสนใจที่สุดเพราะว่าเมื่อเราเล่นเนี่ยมันจะทำการ unlock new item ให้เราใหม่ไปกันเลย เอาละในที่สุดก็ถึงเวลาของสงครามแล้วสินะ เอาละสิ่งที่เราต้องทำก็คือทำลายอาวุธของศัตรูให้ราบเป็นหน้ากองเขามีทั้งหมด3อาวุธด้วยกันซึ่งเรานั้นจะต้อง control catapult ของเราแต่ก่อนหน้านั้น ผมจะเรียกระดมกองทหารของเราด้านซ้ายด้านล่างเห็นไหมคราวนี้ กองทัพของเราก็จะออกบุกทะลวงไปจัดการพวกมันแต่เราต้องเก็บตังค์ก่อนนะนี่ได้ตังค์แล้วสร้างอีกหนึ่งกองทัพไป บุกเข้าสู่ปราสาทของพวกมันเอาละตอนนี้ catapult ของเรานะฮะพร้อมที่จะทำการโจมตีศัตรูแล้วมองเห็นป้อมปราการอันแรกได้โจมตีไปแล้วทหารของเราบุกเข้าไปโจมตี ยิง โอ้ยมัน มันยิงลูกหินใส่เราอันตราย ยิงเหมือนว่าเป้าแรกเมื่อกี้เราจะยิงไม่โดนฮะคุณผู้ชมเป้าที่สองไป ไม่ถึงบ้าเอ้ยทำไมมันเล็งยากแล้วก็มันยิงมาอีกแล้วนักธนูร่วงไปแล้ว ยิง โดนไหมวะ ไม่ถึง ผมจะต้องใช้เจ้านี่ละเมทิโอทำลายป้อมมัน เรียกทหารอีกหนึ่งกอง เอาละตอนนี้มันเหลืออีกป้อมเดียวเท่านั้นเล็งโจมตี 60% แล้วกันไป อ่ะจบแล้วเหรอ จบแล้วเฮ้ยปลดล็อกอะไรอะ เมโชเอาล่ะไหนดูซิเมื่อกี้เขาปลดล็อกอะไรให้เราบ้างนะฮะไหนวะไม่เห็นมีนี่หรอ อ๋อเป็นกระ skin ของกระสุนเหรอเฮ้ยเท่อยู่ผมเลือกอันนี้ก็แล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเรานะเนี่ยจะไปลุยกันต่อ เอาละบอกเลยว่าแกนั้นไม่มีทางต่อต้านปราสาทของฮีได้อยู่แล้วโจมตีอาจจะลืมไปว่าเรานะเนี่ยจะต้องรอ cooldown ก่อนนะของ catapult ของเราเมื่อกี้นี่คือแบบเกือบพลาดนะเพราะว่าเนี่ยเขาเนี่ยเล็งโจมตีเข้าแบบป้อมปราการของเราอย่างรวดเร็วฉะนั้นเนี่ยเราต้องเล็งให้แม่นกว่านี้แต่ตอนนี้ฮะเราเนี่ยได้ส่งกองกำลังทหารไปแล้ว ไปแล้ว3นายบุกทะลุปราสาทของพวกมันเดี๋ยวนะ อุ้ย มันมีกับดักเอาละป้อมปราการข้าพร้อมแล้วโจมตีเอาป้อมกลางมันก่อนเลยไป 64% โดนปะวะเอ้ยเรียบร้อยจุ๊บอุ้ย ระเบิดไปแล้วหนึ่ง เราต้องทำลายไอ้ป้อมสูงของมันก่อน ป้อมสูงอย่างนั้นเหรอ ผมว่าสัก 70% น่ากำลังดี โจมตี เรียบร้อยเอาละมันยิงมาอีกแล้วอุ้ย อันนี้น่าจะสัก50เติม เฮ้ยโดนแต่ไม่เต็มไม่เป็นไรไม่เป็นไรอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง อันนี้น่าจะ60แล้วกัน58อย่างนั้นเหรอมันยิงมาแล้ว ยิงโดนกำแพงบ้าเอ้ยเอาละเราใช้ Meteor ได้ทำลายอันนี้ก่อนอันนี้นี่นี่ป้าบเขาให้ระเบิดบึ้มไปซะและข้าจัดการเจ้านี่ เท่าไหร่วะ61น่าจะแรงไป นี่ไงโดนแต่ไม่พังมันสู้ อุ้ยปราสาทของเราแหว่งปราสาทแหว่งโจมตีไป 50% เรียกทหารไปเอาทหารออกไปสู้3กองเรียบร้อยระเบิดไป1เอาละเหลือป้อมไหนวะป้อมด้านนี้ปะด้านซ้ายมันยิงมาแล้ว 54% เอ้ยป้อมหายไปอีกหนึ่งแล้ว ยิงไม่โดนยิงไม่โดนได้ยังไงวะเนี่ยเอาละไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเหลือแค่ป้อมเดียวเท่านั้นตอนนี้มันเหลือ2อย่างนั้นเหรอ ไม่ต้องห่วงยิง เติมโดนกำแพงโอ้จะโอ้ ให้ตายซิ ทหารของเราร่วงไปแล้วแต่ตอนนี้ฮะเราส่งกองทหารของเราไปบุกถล่มพวกมันผมบอกเลยว่าไม่มีทางรอดเอาละพังไปหนึ่ง 54% ไป โอ้ ยิงยังไงให้ไม่โดนวะเนี่ยเอาละนี่มาแล้วมาแล้ว Meteor Storm โจมตีไปก่อน ไม่พังอย่างนั้นเหรอ 60% โดนเต็มๆเรียบร้อย มันเหลืออยู่ไหนวะ และชัยชนะก็ตกเป็นของฮิ castle ได้อะไร eyeball ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยจริงไหมเอาละปราสาทที่3 barrack 1 weapon 1ผมคิดว่าเราเนี่ยควรจะชิงโจมตีนะฮะ barrack ของมันก่อนเพื่อที่จะลดกำลังทหารของมันและที่เหลือก็เป็นป้อมปราการของศัตรูไหนดูดิ มีนักธนูรอพร้อมเลยแล้วก็น่าจะมีกับดักรออยู่นะฮะส่วนป้อมปืนของมันเนี่ยดูอันตรายมากๆเนี่ยไอ้ป้อมเนี้ยมันเหมือนป้อมปืนใหญ่มากเลยแต่เราซูมเข้าไปดูไม่ได้เว้ยไม่เป็นไร โอ้ยฐานของเราร่วงไปแล้ว เอาละถึงเวลาของข้าละ เอาป้อมใหญ่ก่อนเอาป้อมใหญ่ก่อนฐานมันดูเปราะบาง 70% ไปโอ้มันยิงใส่ก่อนเลยเอาละรีบยิงคุณผู้ชมฮะ เอาเรียบร้อยระเบิดไปหนึ่ง 60% 70% เอาให้โดนไอ้ป้อมไกลสุดนั่นแหละผมว่า 80% กำลังดี75 75โดนไหมไม่รู้แต่อันเนี้ยยิงไปแล้ว เต็มเต็ม เอา 40-50% ไปโดนไหม เอา Meteor ไปกินโอ้โหไม่ถึงเลยผมว่านี่ Meteor กลางกระบาลเรียบร้อยร่วงไปอีกหนึ่งเรียกทหารออกมา เอาละเอาละเดี๋ยวนะ มันเอาที่ไหนยิงมาวะเนี่ยน่าเหลือป้อมเดียววะเหลือ2เหรอ63ยิงซ้ำเข้าไป เรียบร้อยพังไหมพังไหมตรงนู้นแรงไปพวกวะเนี่ยเกือบร้อย ยิงไปไหนวะ <laughs> ยิงไปนู่นเลยเอาล่ะคุณผู้ชมฮะ ผมว่าไอ้กองทหารตรงนั้นน่ะน่าต้องรีบทำลายมัน เรียกกองทหารของเราก่อนโจมตี หุ้ยโดนด้วยนะน่ะทำเป็นเล่นไปเดี๋ยวนะ เหมือนว่ามันมีแอบอยู่มันมีแอบอยู่ข้างกำแพง มันแอบอยู่นี่ฮะคุณผู้ชมฮะเหลือแค่ป้อมปราการเดียวเท่านั้นถ้าเราโจมตีมันได้แล้วก็นะ50ไป แล้วก็ตรงนี้อ่ะซ้ำเข้าไป ไม่ถึงเหรอ65และ Meteor ซ้ำไปด้วย เลยเหรอ นี่ไงรับเต็มโดนนะโดนอันนี้62มันยิงสวนมาแล้ว ยิงเข้าไปเอาละโดนกำแพงมันเหมือนกัน ตอนนี้ทหารของเราเนี่ยกำลังเข้าไปต่อสู้ภายในอยู่บอกเลยว่าไม่ต้องห่วงที่เหลือเนี่ยข้าจัดการเอง 59% ยิงมันสวนมาแล้ว อุ้ยดีป้อมไม่ระเบิดแล้วเมื่อกี้เรายิงโดนปะวะเนี่ยเรียกทหารเพิ่ม ถ้าสมมุติเราเนี่ยยิงไม่แม่นเนี่ยเราก็แก้ปัญหาด้วยการส่งกองทหารเข้าไปจัดการมันน่าเป็นเรื่องง่ายที่สุดจริงไหม59เดี๋ยวนะ เต็มเต็ม อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ลืมดูไม่เป็นไร64ยิง ตึ้มเอาละมุมนี้รับเต็มแน่ๆเรียกกองทหารเพิ่มเติมเอา Meteor ไปกิน แล้วก็รอป้าม ไม่พังสักทีวะเนี่ยฮะและกองทหารมันไปตีอะไรอยู่วะเนี่ยไปตีกำแพงทำไมโน่นเข้าไปตีหรือว่า ประตูมันก็โล่งแล้วนี่หว่า ให้ตายสิเอาเป็นว่าเท่านี้น่าจะกำลังดี มันโดนกับดักเหรอทหารของเรา เฮ้ยจะว่าไปผมลืมดูตลอดเลยว่าแบบเรายิงไว้กี่เปอร์เซ็นต์นะเราต้องสังเกตนี่ไงรับเต็มอันนี้50พังคาหน้าเลยให้ตายเซ่เอาละรอก่อนรอก่อนผมว่านะเราเนี่ยต้องใช้กระสุนเพื่อที่ลด cooldown ของมัน 65% โดนเต็มๆแน่นอน โดนปะวะ ทำไมเหมือนเลยไม่เป็นไรอันนี้ 61% ใช่ไหม 61% เอา57รับเต็มไป เท่านี้มันก็ไม่สามารถยิงเราได้แล้วต่อไปเราจะใช้เดี๋ยวนะ เฮ้ย มันทำลายป้อมนักเวทท่านนักเวท <coughs> เสียงหายหลีกฐานออกไป ไม่นะท่านนักเวทของข้าเอาล่ะข้าจะโจมตีแก 60% 58เมื่อกี้มันลืมดูอีกแล้ว ไม่ถึงเมื่อกี้ 57% คือโดนเต็มๆฉะนั้นคราวนี้ก็ 57% ก็แล้วกันเกินมาหน่อยหนึ่งเว้ย ยิงละ เต็มเต็มที่เหลือข้าจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกองทหารของข้าก็แล้วกันนะ มันจะยิงสวนมาอีกอย่างนั้นเหรอ ไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมฮะอันนี้58เราน่าจะต้องแรงขึ้นมาหน่อย60ไหม62อย่างนั้นเหรอ แม่ กลางหัว 60% โอ้โหพอดีเป๊ะ ตึ้มเรียบร้อย และชัยชนะก็ตกเป็นของเฮ้ยอะไรฮะ เดี๋ยวนะ คือพวกมันเนี่ยกะไม่ปลดล็อกอาวุธให้เราเลยอย่างนั้นล่ะให้ตายสิไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมฮะเอาละเป้าหมายแรกของเราก็คือ เรียกกองทหารออกไป2กองล่อนักธนูของมันเดี๋ยวผมนั้นเนี่ยจะเล็งโจมตีไอ้พวกนี่ก่อนเลย สัก40เอ้ย 50% เหรอโดนปะวะ เอาละโดนเว้ยเอาอะไป 56% ไปลุมอันเดียวเอ้ยอันใหญ่ก่อนดีกว่าอันใหญ่มันยิงมันเป็นลูกไฟ อันใหญ่มันเป็นเดี๋ยวนะป้อมระเบิดปะเนี่ยนักธนูตาย ไม่ถึงหรอกไม่ถึงหรอกไม่ถึงหรอกอันนี้น่าต้องแรงๆหน่อย70ไป หลีกทหารเพิ่ม Meteor Storm ในเมื่อยิงไม่แม่นก็ใช้นักเวทโจมตีมันเลยก็แล้วกัน เรียบร้อยพังโจมตี barrack ของมันด้วยน่าจะสัก64น่าจะเอาอยู่แล้วก็ป้อมปราการด้านหน้ามีนักธนูโจมตีเข้าไป62พอไหมไม่รู้แต่ผมว่าเราต้อง ระหว่างนี้ต้องกำจัดป้อมเดี๋ยว บ้าเฮ้ยมันพังอะไรเราไปวะน่ะคลังเก็บกระสุนของข้าอย่างงั้นเหรอได้สิเอาละตอนนี้เหมือนว่าทหารของเราเนี่ยจะบุกเข้าไปได้แล้ว ที่เหลือเราต้องสู้ด้วยตัวเอง เติม <laughs> ไม่ถึง เอาละ 61% ต้องโดนละต้องโดนละเต็มๆเลยอันนี้น่าจะสัก56โอเค50เสียงอะไรระเบิดอีกวะเนี่ย61อ่ะพังไปแล้วหนึ่งถือว่าทำได้ดีเดี๋ยว บาแรกเราหายไปหนึ่งเว้ยคุณผู้ชมฮะไม่เป็นไรกองทหารเรายังสามารถสู้ได้อยู่ตอนนี้มันเหลือแค่อันเดียวเท่านั้น กับบาแรกหนึ่งกองใช่ไหม59โดนไหม เฮ้ยพอดี อันนี้61เลยอันนี้ต้องลดลงมาเหลือ55มาทำลายหอนักเวทเราไปแล้วแต่ตอนนี้ข้าจัดการมันได้แล้ว เอาล่ะเหลือแค่บาแรกเท่านั้นถ้าข้าโจมตีมันได้ทุกอย่างจะจบ ไป เปี้ยงเรียบร้อยโดนทหารของเราปิวเลยหลีกทหารออกไปส่งทหารไปสู้เลยเอาละเล็ง 60% ไปต้องถึง ทหารเหมือนว่าทหารเราจะร่วงฮะเอาเป็นว่าตรงนี้เนี่ยสัก67อันนี้ถ้าเพิ่มไปสัก80เหรอ69แล้วกันอันนี้ยังไม่เคยยิง มันจะพอดีอะไรขนาดนั้นจริงไหมเดี๋ยวนะ มันเหลือป้อมนักเวทเหรอ อะเจอแล้วคุณผู้ชมฮะ เห็นนู่นไหม โอ้โหมันเนียนมันไปแอบอยู่ตรงป่าด้านหลังเว้ยไอ้พวกนี้มันฉลาดหรือว่าเราควรจะทำแบบนี้บ้างวะ น่าสนใจเว้ย เอาไปเลย 83% ถึงเปล่าไม่รู้ โอ้โห บอกเลยว่ามันอยู่ในการคำนวณเดี๋ยวนะคือ ไม่คิดจะปลดล็อกอะไรแบบปืนใหญ่ดีๆให้บ้างเลยหรือไงวะเนี่ย เฮ้ย level up อ๋อคือ level up แล้วมี cutscene ให้ด้วยเหรอ อุ้ย นี่ไงคุณผู้ชมมัน unlock basic cannon ให้เราแล้วคืออ๋อ level up เราต้องออกมาดูเว้ยเดี๋ยวนะไหนขอดูหน่อยซิว่าข้านั้นสามารถปรับปรุงปราสาทของข้าอะไรได้บ้างเนี่ยฮะ ใส่นี่เข้าไปก่อนเลยแล้วก็อาวุธใหม่ของเราอันนี้ใช้30มันมีบางอย่างเกินไปคุณผู้ชมฮะฉะนั้นเราต้องเอาออก ไอ้ของตกแต่งพวกนี้ไม่ได้จำเป็นเอาล่ะคุณผู้ชมฮะตกแต่งเป็นที่เรียบร้อยคราวนี้เนี่ยเรามีปืนใหญ่ประจันบานแล้วนะฮะซึ่งไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์อะไรกับเราหรือเปล่าแต่ไปลองดูกันฮะเอาล่ะไหนดูสิ สิ่งที่ข้าต้องจัดการอย่างแรกเลยเดี๋ยวรอปืนใหญ่ของเราก่อน basic cannon นะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการโจมตีที่แรงมากๆแต่ก่อนอื่นเลย ส่งทหารออกไป ไปหยั่งเชิงดูว่าพวกมันนะเนี่ยมีกับดักอะไรรอคอยเราอยู่บ้าง เอาล่ะไหนเช็คสิ มองจากมุมด้านบน เอาล่ะส่งทหารไปแล้วมีนักธนูแล้วก็ปืนใหญ่ซ่อนอยู่แค่นั้นอย่างนั้นอุ้ยเข้าปราสาทไปได้ง่ายๆแคทเพามาแล้วโจมตีป้อมกลางของมันก่อนเลย ไปเอาปืนใหญ่มา ปืนใหญ่มาแล้วเดี๋ยวนะปืนใหญ่มัน ระยะยิงมันดูแบบ ต่ำนะไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ ยิงไปก่อน โอ้สูงอยู่สูงอยู่โอเค หวังว่าจะได้โจมตีก่อนที่จะพังอ่ะนะ เอาละเล็งก่อนฮะ เต็มเต็ม ใช้แบบกากาเอาลุมโจมตีมันอ่ะเนี่ยอันนี้โดนป่ะไม่เอานี่ก่อนเลย แล้วก็ตรงนี้ รุมโจมตีแบบ 56% เต็มเต็มแม่ช่างแม่นยำเสียเหลือเกินส่งทหารออกไป เงินเราเหลือฮะคุณผู้ชมฮะมันยิงมาอีกแล้วโอ้โห เพิ่งสังเกตว่าปราสาทมันร่วงได้ด้วยอ่ะเอาละตรงนี้ มันดูรุนแรงนะจริงไหมเอาล่ะเดี๋ยวนะเอานี่ก่อนเอาพวกแบบป้อมปืนใหญ่ของมันก่อน 59% เหรอ อันนี้เมื่อกี้ลืมเลยเมื่อกี้ลืมดู 51% ไม่รู้แฮะเท่าไหร่ไม่รู้ อันนี้ได้อยู่อันนี้ 56% น่าจะกำลังดี เอาเกินเว้ยเฮ้ย เอาละร่วงไปเมื่อกี้มันยิงอะไรเราร่วงไปวะเนี่ย ที่เก็บกระสุนอย่างนั้นเหรอไม่เป็นไรตอนนี้เราสามารถใช้ เมจิโอได้โจมตี barrack ของมัน น่าจะจบแล้วมั้งเนี่ยฮะ เฮ้ย มันง่ายสิเหลือเกินอุ้ยอะไรอ่ะ ป้อมมานาอย่างนั้นเหรอน่าสนใจนะ ผมว่าป้อมมานาเนี่ยไม่ได้สำคัญเท่าไหร่คุณผู้ชมฮะสิ่งที่เราเน้นอยู่ที่ปืนใหญ่ใช่เอาล่ะ4 weapon 1 barrack 2 spell อย่างนั้นเหรอ มันซ่อนอยู่ด้านหลังเห็นไหมตรงนั้นน่ะ โอ้โหมีนักเวท2ตัวเอาละเว้ยเอานี่ก่อนไอ้ป้อมใหญ่นี่ก่อน 61% โดนเปล่าไม่รู้ ไม่ถึงเหรออันนี้แล้วกัน มาดิ69ยิงไป เต็มเต็ม เอาละตบ มันพังอะไรเราไปวะน่ะเฮ้ย รุนแรงเหลือเกินนะเอาละรวบไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไล่เวทอะไรอะเฮ้ยมันไล่เวทอะไรอะ เอานี่ก่อนเลยเอานั่นก่อนเลย หานักเวทมัน เอาละค่ะเจอแล้ว เรียบร้อยร่วงไป อันนี้ก่อน 49% น่าจะกำลังดีเรียกทหารออกมา3กอง เมื่อกี้ยิงโดนปะวะไม่น่าโดนไม่เป็นไรอันนี้เล็ง 49% รู้สึกว่าเอาป้อมปืนมาใช้โดยเปล่าประโยชน์มากยิงไม่ถึงเลย59แรงไปปะวะ เฮ้ยโดนอยู่54อันนี้รับเต็มเต็ม เรียบร้อยเหลือป้อมนี้ป้อมเดียวสินนะเอาละ 51% ไป เฮ้ย ยิงยังไงให้ยิงไม่ถึงวะเนี่ยฮะ เดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะต้องหาบาแรกของมันก่อนมันซ่อนไว้ไหนวะอ๋อนู่นตรงกลางนู่นด้านหลังแล้วก็นักเวทอีกตัวหนึ่งใช่ไหม ยิงไปนี่เลยผมจะยิงใส่นักเวทเลยนะฮะในเมื่อแบบ ระยะอย่างนั้น84ยิงไป เดี๋ยวเมื่อกี้ที่ต้นไม้ล้มเนี่ยคือเรายิงถูกไหม เอาล่ะอันนี้น่าจะต้องสัก80 80อุ้ย โอ้โหเปรี้ยงเดียวจอดอันนี้เนี่ยน่าจะต้องสักแบบ75เมื่อกี้ยิงไป72เหรอดูไหม อุ้ย นี่ถ้า75นี่มันระเบิดไปแล้วนะเนี่ยเอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเอานี่ก่อนและเมทิโอใส่แทนก็แล้วกัน โอ้ เรียบร้อยหมดยังเหลือป้อมนี้เหรอ เล็งแล้วก็ยิง เฮ้ย มันเดินถึกทนอะไรขนาดนี้วะเนี่ยฮะแค่ป้อมเดียวเนี่ย เรียบร้อย บ้าเอ้ยไม่ยอมพังง่ายๆอย่างงั้นเหรอ บอกเลยว่าแกยอมแพ้ซะจะดีกว่าอยู่อย่างทรมานแต่มันไม่ตายสักทีวะเนี่ย เรียกทหารออกไปจัดการ เดี๋ยวนะต้องตั้งสมาธินิดหนึ่งคุณผู้ชมฮะเอาละ basic cannon ของเราพร้อมแล้วอันนี้55ยิงไม่โดนต้อง60 59แล้วกันนะ เผื่อว่าไม่ระเบิด แม่กำลังจะร่ายเวทใส่เลย Ball of Wool เอาละตอนนี้ปราสาทของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น900นะฮะแล้วก็ได้อะไรเนี่ย Heavy Cannon Ball แล้วก็เป็นกระสุนเจาะเกราะอ๋อแล้วก็กระสุนแบบกระจายแล้วก็มีกระสุนหมอกเรียกได้ว่าปลดล็อกมาเยอะมากๆพอเราเก็บเลเวลมาถึงเวล5นั่นเองนะฮะเอาเป็นว่านะสำหรับในเกมนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะไม่รู้ว่าจะชอบกันหรือเปล่านะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อน ไปก่อนนะ